สวัสดีครับผมจากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ มาดูกีตาร์แบรนด์นี้หน่อยนะครับ Peavey ครับเป็นกีตาร์ อ่าเป็นชื่อแบรนด์ที่จะดังในเรื่องของตู้แอมนะครับตู้แอมกีตาร์แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าใครที่ อ่าได้จับนะครับ จะรู้เลยว่า Peavey ผมเคยจับมาหลายรุ่น ค่อนข้างจะยิ่งกว่าบอกว่าทั้งเนื้อเสียงงาน ต้องบอกว่าถูกกว่าราคานะครับในชื่อแบรนด์เขา ตัวนี้ทำไมผมถึง ต้องรีวิว ปกติผมไม่ค่อยชอบรีวิวกีตาร์เรื่องของ อ่าสังไซส์เล็กหรือว่าจะเป็นอะไรสักบางอย่างนะครับในกีตาร์ถูกๆแต่ตัวนี้ผมจับมาขึ้นสายแล้วตั้งสายแล้ว ลองดีดดูแล้วบอกได้เลยว่าเสียงแม่งคุ้มมาก ผมแทบจะไม่รีวิวกีตาร์ในเรื่องของความคุ้มของเสียงนี่คือตัวแรกที่ผมจับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณได้ไม้ top solid นะครับ นี่ครับ คุณได้ top solid ด้วย นะครับได้ top solid ดูขอบ binding งานเขา แล้วเดี๋ยวดูฟังเสียงดูครับ ตกใจเลยผมบอกเล่นเล่นเสียงปุ๊บผมรู้สึกว่าเอ้ย นี่คือนี่คือกีตาร์ที่คุ้มที่สุดตั้งแต่ผมเห็นมาใน ในในในการขายกีตาร์มาราคา แค่นี้คุ้มมากครับ ผมลองให้ดูแล้วกันนะครับตัวนี้ ทำไมถึงผมบอกว่ามันคุ้มมาก นะครับกีตาร์ปกติไซส์เล็กเนี่ย แน่นอน ย่านเสียงเบสเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับจะไม่ค่อยอุ้มแต่ตัวนี้ย่านเสียงเบสเขาอุ้มด้วย เนี่ยแล้วดีดเนี่ยมันเป็นโน้ตมันออกมาเป็นตัว นะเสียงมันจะออกมาเป็นตัว กีตาร์หลาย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 ตัวที่ไม่ใช่หลายตัว ราคาเนี้ย ราคาประมาณ สี่พัน ต้องบอกผมว่าใช้คำว่า สี่พัน เลยแหละ น้อยตัวมากที่ดีดออกมาแล้วเนี่ย จะได้เสียงดี เนี่ย เนี่ยไซส์เล็กๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไซส์เล็กที่เจอเนี่ยแน่นอนครับพอดีดแล้วเนี่ย เนี่ย จริงๆผมมีไซส์เล็กแบบนี้นะแต่ไม่อยากจะหยิบมาเทียบเดี๋ยวจะดูน่าเกลียดไปเดี๋ยวเขาจะมาว่าเอานะครับเพราะว่า พอดีดแล้วเนี่ยความรู้สึกเนี่ย มันคือเหมือนกับเราเล่นกีตาร์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยแหละ ผมเคยจับกีตาร์แบรนด์ใหญ่ๆที่ไซส์แบบนี้นะครับ ซึ่งได้เสียงก็ไม่ได้หนีจากตัวนี้เลย และตัวนั้นเป็นหมื่นด้วย ต้องบอกว่าตัวเนี้ย เป็นคือจริงๆแล้วเนี่ย Peavey เนี่ยผมจับทั้งไฟฟ้าแล้วก็ โปร่งเนี่ยมาอยู่สองสามรุ่นต้องบอกว่าคุ้มแต่ผมจะไม่ค่อยได้รีวิวเพราะว่ารู้สึกว่า แบรนด์เขาเนี่ยคือดังอยู่แล้วแล้วก็คือการทำออกมาคือผมถือว่าเป็นมาตรฐานเพราะฉะนั้นคือมันมันไม่อะไรต้องตอบโจทย์ว่า เออต้องมารีวิวความพิเศษแต่ตัวนี้ที่ผมรีวิวความพิเศษเพราะว่าพอมาจับปุ๊บเนี่ยในความความหมายของกีตาร์ไซส์เล็กแน่นอนครับเรื่องเสียงเบสเรื่องย่านเสียงพวกนี้มันจะไม่ค่อยดี เนี่ยแต่พอมาจับตัวนี้แล้วเฮ้ยมันตอบมันตอบกว่าเพราะว่าในกีตาร์ที่ผมเห็นเป็นหมื่นนะครับเป็นแบรนด์ใหญ่ๆที่ไซส์เล็กเนี่ย ก็มีจุดด้อยตรงนี้เหมือนกันมีจุดด้อยที่ผมบอกคือเรื่องเรื่องเสียงเบสเรื่องอะไรเหมือนกัน นะ แต่ตัวนี้นี่ถือว่าในราคานี้ด้วยสเปคงานได้ top solid โอ้โห เนี่ยฟังเสียง เจาะสาย อี คิว นะบอกเลย เป็นภาคไฟฟ้านะ สบายเลยอ่ะสวยเลยอ่ะเหมาะเล่นอาชีพเลยเอาไปเล่นอาชีพที่สบายเลย ตีคอร์ดที่แบบ นึกว่าเล่นกีตาร์ตัวใหญ่อะครับ แน่นอนบอกเลยผมคือคนหนึ่งที่จะซื้อตัวนี้ไว้ และจะมีอยู่ในร้านตัวหนึ่งด้วย นะครับนี่คือผมจะเก็บไว้กีตาร์รุ่นนี้ไว้ตัวหนึ่งแน่ๆ ขอบคุณครับลองดูแล้วกันเผื่อใครสนใจอยากลองตัวจริงนะครับแวะมาลองได้ที่ โอ ซี มิวสิค นะครับ ใช้คำเดียวว่า โคตรคุ้มขอบคุณครับ